อุ้ย บรรยากาศในห้องนี้ น่ากลัวซะเหลือเกิน ห้องหนังสือ เอ๊ะ ห้องหนังสืออยู่ไหนนะ
Maybe here?
เสียงอยู่แถวนี้ เราต้องหลบดีไหม เฮ้ย อะไร หนีทำไม ฮะ ขอดูประสบการณ์หน่อย หนีทำไม อะไร มันมาแล้วเหรอ โอเค โอเค
Where are you hiding, Senpai?
มีเสียงอยู่แถวนี้นี่ เสียงมันพูดว่า แกอยู่ไหน เฮ้ย หลอนด้วย
I know where you're hiding.
หากเสียงอยู่แถวนี้ ต้องรีบหลบเลยนะเพื่อน หากเราเห็นแสงสีแดง วิธีเร็วก็คือรีบวิ่ง วิ่งหนีหรือเข้าตู้เลย เพราะมันจะไม่เห็น เราต้องทำเวลา เราต้องทำเวลาให้มาก เอ้ย มันอยู่นั่น มันอยู่นั่น รีบวิ่ง
Maybe here.
โอ้ มันยังวิ่งเร็ว มันยังวิ่งเร็วด้วย มันยังวิ่งความเร็วสูงด้วย มันยังวิ่งความเร็วสูงอยู่ด้วย โอ้ย หรือว่า
Don't play games with me, Senpai.
ผมว่ามันไม่เห็นนะ
Where are you hiding, Senpai?
ผมว่ามันจะไม่เห็นด้วย
Where are you hiding, Senpai?
มันผ่านไปแล้วน่ะ โอเค งั้นขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน